ขาดบ่ได้เนาะพี่น้อง ครัวไทยครัวอีสานเฮาขาดบ่ได้ดอกกะฟืน บ้านนอกบ้านนาเฮาจั่งซี้แฮ่งคักเนาะ คันสิปล่อยถิ่มซื่อๆก็เสียดายพี่น้อง ปลูกไว้นำหัวไฮ่ปลายนา ต้นใหญ่เฮาก็ขาย ต้นใหญ่เนี่ยก็ตัดไปขายโลงมันน่ะพี่น้อง บัดนี้ซั่วปลายซั่วหยังมันจั่งซี้ก็ เฮาก็เอามาไว้ถ้าเฮ็ดฟืน ลางเทื่อมันก็ล้มมันก็หักลงจั่งซี้พี่น้อง ก็เก็บมาเทื่อละสี่ห้าโดนก็มาสับไว้ ซอไว้พี่น้อง ต้องเตรียมการไว้เด้ <laughs> ประเทศฝรั่งเขาเจ้าก็เตรียมฟืนไว้ถ้าดังเนาะ ยามหนาว ประเทศไทยเฮาก็ต้องเตรียมฟืนไว้ สต็อกไว้เดือน 9 เดือน 10 พี่น้อง คือว่าล่ะ ฝนตกเร่งพายุเข้ามา บ่มีฟืนอ่อยไฟมันเปียกเด้ ฟืนยามนั้นก็สต็อกไว้ค่ะพี่น้องนี่นะ แนวบ่ได้ซื้อเนาะ ปลูกไว้นำคันแทนอกแทนา น้ำบ่ได้หด ปุ๋ยบ่ได้ใส่ โอ้ย จะมันปลูกง่ายก็มันยูคานี่แหล้วเนาะพี่น้องนี่นะ เห็นบ่ ดังก็ดีพร้อม ยายธรละมักแฮงเด้ฟืนยูคานี่พี่น้อง นี่ เตรียมการไว้เลย ยามว่างเฮาก็ไปเอามาใส่เฮือนไว้ เฮ็ดมื้อละนิดละหน่อย สต็อกไว้ เฮ็ดแบบนี้พี่น้อง หยิบใช้สบายใจ หยิบใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ฟืนเฮาเองนะพี่น้องนี่นะ ตามบ้าน นี่แหละพี่น้อง ที่ว่าตะกี้ก็คิดฮอดเฮือนฮอดซาน อยากเฮ็ดฟืนกองไว้เด้ กูอยากอยู่เฮือนอยู่ซาน บัดได้มาอยู่ก็แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง ความสุขอีหลีค่ะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ ได้หลายเติบนี่ก็ใช้บ่เบิดพี่น้อง ใช้ฟืนนำ ถ่านนำ แก๊สนำ ตามอันนี้ก็มีหยังเฮาก็สต็อกไว้ ว่างๆ เฮาก็เฮ็ดค่ะพี่น้องนี่นะ ใช้บ่เบิดฟืนยูคา โอ้ย ดังดีอีหลีค่ะพี่น้อง